และนี่คือ part สอง เมื่อกี้ผมโดนไอ้วอยนะ dupe ใช่ไหม dupe อืมไม่โดน dupe ด้วยอีหยังดวงจะดีไปไหนวะ ผมบอกแล้วผมจะฟาร์มความรู้สึกมันบอก ความรู้สึกบอกอะไรวะตัวเองไม่ได้ทำอะไร เอาเว้ย คิริโตะคุงเอ้ยปะโถดูมันดูมันแต่เทพซ่านะครับคิริโตะคุงนะครับ รอด้วยคิริโตะ อืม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  คิริโตะ รีบจังนะเรา เอา จะให้คิริโตะสักหน่อย ซีกมันยังไม่มา คนในเซิร์ฟเลย อืม สวัสดีฉันโดนวอย คิริโตะคุง อืม เอาล่ะเจอซีกนั่นไง ไอ้นั่นมันหลุดเลยไม่ใช่หลุดหยุดเลย นี่คือการวิ่งหนีซีกแบบเอาตัวรอดของผม ขออนุญาตเงียบนะเพราะต้องใช้สมาธิในการหนีซีก ที่ซีกเราไม่มา เรียบร้อยค่ะสี่แล้วเจอแล้ว พี่ให้สีมาดูกัน พี่ซีกนายอยู่ไหน พี่ซีกนายอยู่นี่ และนี่คือประวัติศาสตร์ครั้งแรกที่ผมรู้เจอพี่ซีกครั้งนะครับดู พี่ซีก ตัวดำเงียบนะเราอะ อะ อะไรอะ ฮะ ทุกคนเห็นเลยไหม นักวิ่งซีกนักวิ่งซีก ไปก่อนนะพี่ซีค่อยเจอกันใหม่ อ่า ไปไปห้องก่อนหน้าดิ เมื่อกี้พี่ซีมองหน้าเราเนี่ย เออห้องก่อนหน้าก็ไปได้ พี่ซีกผมขอไปก่อนนะ แม่งออกเข้าใหม่ค่อยเจอกันนะพี่ซีก ออกเข้าใหม่ ตั้ง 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 โอเค ตัวเองไม่ดีไฟมาแน่เลย โหลด ไม่โหลดนะโห โฟ นี่ผมจะให้ดูนะผมสับอะไรมั่งตอนที่ผมไม่ ถ่ายคลิป อยู่ไหนวะ นี่ ผมสับคลีนกัมโบกัมโบแล้วก็พิโก้ นี่คลีนกัมโบส่วนมีสามอันแล้วนะ เอร้อยยี่สิบ วอย ตีโมตี้หาโคตรยากเลยไอ้บ้า แล้วก็ นี่ เจอครบแล้วฉันพิชิตแดมซีได้แล้ว แดมซีวันนี้มี Hotel Hell แล้วก็ นี่ See you soon the Miles Yes แต่ถ้าเป็นร้อยห้าสิบก็จะเป็นเหมือน Hotel Hell แต่มันเป็น นี่ นี้ ทำไมทีนั้นมันเป็น เป็น ภาษาไทยแล้วทำไมทีนี้เป็นอังกฤษฮะ อันไหนเป็นอันใหม่ใหม่มันก็จะติดดาวอย่างนี้ ยกเว้นไม้กางเขน ดู modify นี่มีอะไรเพิ่มป่ะ ผมอยู่ผมเห็นอยู่นะมี modify ต้องใช้ see you soon นี่เปล่า ใช่ไหม น่าจะใช่มั้ง มั้ง อือหือ อะไรอ่ะ ไม่รู้ดิ เฮ้ยนี่ไง See you soon แล้วก็อะไรวะ อะไรอ่ะ ผมได้มาแล้วนะเคยได้มาแล้วแต่ไม่รู้ว่าคืออะไร Not head เราไปลองเล่นอันนี้เลยดีกว่าว่ามันคืออะไร รู้ละคืออะไร โฟร์ ไอ ดู ผมเห็นคำว่า I นี่รู้เลย นี่น่าจะใช่มั้ง มี I สองตัวห้อง แม่งซูเปอร์ฮอต อะไรวะเนี่ย ฉันมีอะไร ฉันมีโหมด สี่สิบสาม What the hell ผมว่ามันมีบวกเยอะมากเลยนะ แม็กนี้แม็กอะไรสักอย่าง ในดีดี โมดิฟายที่สี่สามยี่สิบวะ โอ้โห บ้าอย่างเนี้ย เต็ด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  เดินโคตรซาเลย เล็กเล็ก โคตรซาเลย The Hotel ว้าว ผมก็ไม่รู้ไงวะ ตู้ ไปเรียนแล้วโว้ย ก็จะผ่านไปมาใช้เวลาเป็นปี ก็สำหรับ วันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ โอ้ดีใจ แต่จะดีใจกว่านี้ถ้ามี Hotel Hell แล้วก็ นี่ด้วย บ๊ายบาย